True Sphere สวัสดีครับ ผมนาย Phudecha Kaewpitak ตำแหน่ง Business Consultant ประจำ True Sphere สาขา Central World ขออนุญาตนำส่ง live demo ประจำวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ในหัวข้อเรื่อง นำเสนอจุดเด่นและประโยชน์ Samsung Galaxy Z Fold 7 ให้น่าสนใจและเห็นภาพอย่างน้อย 3 หัวข้อ พร้อมแนะนำสิทธิพิเศษเมื่อซื้อที่ True Sphere True Sphere สวัสดีครับ Sphere บอลยินดีให้บริการ พบกับ Sphere บอลอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับ Sphere บอลมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม ซึ่งเพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Fold 7 จะมีจุดเด่นที่น่าสนใจยังไงกันบ้าง เรียนเชิญรับชมกันได้เลยครับ เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold 7 ที่สุดของดีไซน์เหนือระดับสู่โฟลที่บางและเบาที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมื่อพับแล้วอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตร และเมื่อกางออกบางเพียง 4.2 มิลลิเมตรเท่านั้น ในส่วนของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักเบาเพียง 215 กรัม ซึ่งถือว่าเบาและคล่องตัวกว่าเดิม เปิดประสบการณ์ใหม่กับงานออกแบบสุดล้ำที่เรารังสรรค์ใหม่หมด ทั้งบางเฉียบเบาสบายและพรีเมียมทุกมุมมอง จุดเด่นถัดมานะครับ ตัวกล้องมีความคมชัดระดับ Ultra 200 ล้านพิกเซล ครั้งแรกบน Galaxy Fold ถ่ายภาพความละเอียดสูงสุดตระการตาด้วยกล้อง 200 ล้านพิกเซล เผยทุกรายละเอียดในฉาก พิเศษไปกว่านั้นนะครับ Samsung Galaxy Z Fold 7 มีแบตอึดสำหรับการใช้งานทั้งวัน ไม่ว่าคุณจะกำลังเล่นเกม ดูวิดีโอ หรือทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ก็มั่นใจได้ว่าแบตไม่หมดอย่างแน่นอน ด้วยแบตเตอรี่ความจุ 4,400 มิลลิแอมป์สามารถดูวิดีโอได้นานถึง 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของสีนะครับ มีทั้งหมด 3 สีให้เลือกคือ Silver Shadow Jet Black และ Blue Shadow นะครับ ช่วงนี้ True Sphere ของเราจัดโปรโมชั่นมอบสิทธิพิเศษ เมื่อคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจองที่ True Sphere สามารถนำเครื่องเก่ามาเทรด เก่าแลกใหม่ ลดเพิ่มสูงสุด 15,000 บาท พิเศษไปกว่านั้น True Sphere มีแคมเปญยิ่งอยู่นานยิ่งลดเพิ่ม เพียงคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสามารถนำอายุการใช้งานมารับส่วนลดเพิ่มสูงสุด 5,000 บาท เมื่อใช้งานเกิน 11 ปีขึ้นไปนะครับ รวมไปถึงการจองเครื่องเปล่าจะได้รับฟรีความจุ 2 เท่าคุ้มสุดๆไปเลย คุ้มยิ่งกว่าเป็นเจ้าของ The New Galaxy สามารถเลือกผ่อน 0% สูงสุด 36 เดือน หรือเลือกรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 55% หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจซื้อ Samsung Galaxy Z Fold 7 สามารถติดต่อผมได้ที่ True Sphere สาขา Central World ซาเฟียบอลยินดีให้บริการเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Samsung Galaxy Z Fold 7 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจะชื่นชอบในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ อย่างไรแล้วนะครับซาเฟียบอลต้องขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ